สวัสดีครับกลับมากับผมอีแล้วนะครับ Elendi นะครับวันนี้ก็จะกลับมาเล่นเกม Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story ตัวใหม่นะครับชื่อว่า Olaf Demise นั่นเองนะฮะ เนื้อเรื่องก็มีแค่นี้ฮะ You play as Olaf and your house may haunted so be careful ฮะ บ้านคุณมีวิญญาณอยู่ในบ้าน <laughs> โอเคเลยนะครับ เดี๋ยวนะ Custom Story Olaf Demise น่าจะเป็น Custom Story สั้นๆนะฮะสั้นๆห้วนๆนะ ผมก็รู้เหมือนกันนะโอเคจะเริ่มเลยแล้วกันนะโอเคเราอยู่ในบ้านหลังหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วฮะ โอเคบ้านนี้มืดมากนะครับไม่มีอะไรน่ากลัวฮะบ้านหลังนี้ โอเคฮะ โอ้มีตะเกียงฮะโอ้ตะเกียงฮะ ตรงนี้มีเก้าอี้ด้วยนะฮะ ตรงนี้มีเดี๋ยวดูลังลิ้นชักก่อนนะฮะโอ้ตรงนั้นมีโน้ตข้างบนมีโน้ตเดี๋ยวผมเอาอ่านก่อนแล้วกันนะ อ่ะ fuck โน้ตบ้างไงอ่ะ For Olaf <laughs> Olaf I left this note to tell you that I think this house is haunted. I saw terrible thing and can't live here anymore. I'm sorry. I know you don't believe me, but I telling you the truth sincerely Mila Mila อะไรเป็นแฟนสาวเรานะฮะบอกว่าบ้านเนี้ยเฮี้ยนมากนะฮะอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะครับขอโทษด้วย แต่นี่คือความจริงนะจ๊ะบ้านนี้มีผีจ้ะ จริงจ้ะ มาเลยหมวกบิช มึงอยู่ฝั่งของซูซี่ กูกองกำลังตูดสวยพวกมึงห้ามมาย่างกายกับกู มึงอีกกันมึงเหมือนกันบักแจกัน ตายซะเถอะ มึงก็เป็นศัตรูกูเหมือนกัน หลีกไปให้หมด <coughs> โอเคฮะเรามาดูดีกว่าลิ้นชักนะเคลียร์ฮะไม่มีอะไรน่ากลัวอ๋อ เคลียร์ไปต่อฮะตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรนะฮะ ลิ้นชักนี้มีอะไรเอ้ยตู้เสื้อผ้ามีอะไรหรือเปล่า โอ้มีถุงถั่วฮะ ถุงถั่วฮะโอเคไม่มีอะไรน่ากลัวฮะสำหรับที่นี่นะฮะเอาตรงนี้มีรอยเท้านะฮะ ประตูเปิดได้ฮะแต่อะไรไม่ไปฮะโอเคดูก่อนเอาอีกแล้วฮะ แจกันเยอะชิบหายโอเคฮะกุญแจฮะ ตัวสวย โอ้ตัวสวยสวัสดีจ้ะ พอเป็นเพื่อนเรานะฮะเราอยู่ในกองกำลังตูดสวยนะ โอเคฮะโอเคเราได้น้ำมันมานะเราได้กุญแจมากุญแจที่นี่มันเป็น hidden door key นะ ตัวนี้ไปได้นะฮะเราลองดูก่อนแล้วกัน นะครับว่าจะมีอะไรหรือเปล่าใช้กุญแจได้หรือเปล่าไม่รู้กันทางนี้น่าจะไปได้ ไปไม่ได้เรากุญแจ ไม่ได้ ต้องลงไปข้างล่างแล้วแหละ ไม่มีอะไรฮะโอเคประตูนี้ฮะ ห้องนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยนะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวนะห้องนี้ตรงนี้มี tinder box ให้เราฮะตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าด้วย โอเคตรงนี้มีโอ้มี sanity potion เนี่ย นี่คืออะไร ไม่มีอะไรนะฮะ ตอนนั้นมี
สวัสดี Dollfiiz อ๋อเป็นไงบ้างล่ะ สบายมีนะบัน Dollfiiz อ๋อ Elendi เรียกชื่อผิดตลอดเลยขอโทษจริงๆนะจ๊ะ
ว่าไงหมู
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พาเราไปหาไฟหน่อย เราอยากโดนย่างเราอยากโดนลมควันและลมไฟ นั่นไงเห็นแล้วโอ้มีความสุขเสียเหลือเกิน โอ้โหนั่นไงไฟขอบคุณมาก Elendi ที่พาเรามาหาไฟโอ้จับเราย่างสิโอ้โหโอ้โหไฟอ๋อร้อนเหลือเกิน โอ้มีความสุขมากที่ได้กลายเป็นหมูย่างโอ้ ไปเลย Elendi ไว้เจอกัน ขอบคุณมาก
โอเคไม่เป็นไรไว้เจอกัน
ได้เลย Elendi อ๋อ
โอเคตรงนี้มีกล่องเยอะนะฮะไม่รู้จะไปไหน ผมว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย มันผิดวิสัยนะโอ้นั่นไงฮะมีประตูด้วยนะเราเห็นแล้ว ผมเห็นแล้วนั่นมันคือประตู อ๋อประตูล็อกกันได้เป็นกุญแจตรงนี้แหละ ไปต่อฮะ อุ้ยตกใจหมดเลย กู อ้าวกุญแจพัง ชิบหายกุญแจผมพังนะ กุญแจหักนะฮะหักในนะฮะ ค่อยไปนะ ฮัลโหลมีใครอยู่ที่นี่ไหม เงียบมากนะตอนนี้ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมโอ้เกราะ บิช มึงปกป้องถังน้ำเหรอ โอเคตรงนี้ไปได้ฮะ ฮัลโหลโอ้ อ๋อขึ้นตัวตูดสวยนี่ นี่มือตูดสวยสินะโอเคตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า โอ้นั่นมันลุงกระโหลก
สวัสดี Elendi เป็นไงบ้าง
ก็สบายดีเป็นไงลุงเป็นไงบ้าง
ลุงก็สบายดีเหมือนกัน ว่าแต่ เรามาอยู่ที่นี่ได้ไง
โอเคนี่คือ Iron Maiden โอ้โอ้ โอ้โอ้
ไม่ต้องกลัว Elendi ไม่มีอะไรน่ากลัว
โอ้ตรงนี้กุญแจฮะ โอ้นี่มันศัตรูเราฮะ โอ้ยโอเค
Elendi ทำไมทำกับลุงแบบนี้ ลุงเจ็บนะรู้ไหม
ผมขอโทษผมไม่ตั้งใจ
รอบนี้จะให้อภัย แต่รอบหน้าจะไม่ให้อภัยเข้าใจไหม Elendi
ครับผมเข้าใจแล้วครับประตูทำไมเปิดแรงจังอะค่อยเปิดนะ โอเคเราไปต่อฮะ
ไปกันต่อเถอะ Elendi เวลาเรามีไม่มาก ลุงรู้สึกอะไรบางอย่างในห้องนี้ระวังตัวให้ดี
แต่ผมว่าไม่น่าจะมีในนั้นลุง
เหรอ มันนั่นไง
มันมองไม่เห็นเรามันมองไม่เห็นเราเก้าอี้จ๋าช่วยด้วยนะจ๊ะ ปกป้อง Dollfiiz ปกป้อง Elendi ยิ่งชีพนะจ๊ะ โอ้ย ขอโทษลุงที่ผมไม่เชื่อลุง
บอกแล้วทำไมไม่เชื่อลุง คิดว่าลุงโง่กันเหรอ ไม่น่าให้อภัยเลยจริง
ขอโทษ
ๆดีลุงจะให้อภัยรอบนี้ รอบหน้าไม่มีอีก นั่นมันถังน้ำแล้วลุงจัดการให้ ลุงไม่มีแรงที่จะดันเลย ลุงเหนื่อยมาก
โอเคฮะเราเข้ามาที่นี่ต่อแล้ว
วางดูนี่ Elendi ไปหาของซะ ลุงว่าน่าจะมีอะไรแถวนี้
โอเคตรงนี้ผมว่าน่าจะมีอะไร มีฐานหินเนี่ยโอ้ lost key ฮะกุญแจที่หายไป
ได้กุญแจแล้วสินะ Elendi เอาล่ะ ลุงว่าเราต้องออกไปจากที่นี่แล้วล่ะ ลุงคิดว่าอย่างนั้น
ได้ลุงเราต่อไปกันเถอะ
ที่นี่เงียบแปลกๆว่าไหม ลุงรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ประตูนี้เปิดไม่ได้ ใช้กุญแจสิ ถูกต้อง โอ้ เมื่อกี้อะไรมันคืออะไรดอก Elendi
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันยืนถ่างขาให้ผมประมาณว่าเรียกผมให้ผมไป มาเอากับกูหน่อยประมาณนั้นน่ะลุง
เหรอ แย่จัง สงสัย Elendi ต้องกลับไปแล้วล่ะ แต่เราไม่มีกุญแจ แล้วเราจะไปทางประตูตรงนู้นได้ยังไงเพราะฉะนั้นเราต้องหาประตูเข้าใจไหมโอ้ไม่ใช่หากุญแจ ลุงพูดมากไม่ได้ลุงลิ้นพันกัน
อ๋อเปิดไม่ได้ฮะ
มาเร็วลุง
เราไปหากุญแจกันดีกว่า
ทำไมต้องหากุญแจด้วยกุญแจเราก็มีนี่ไง
ผมลืมไปครับลุงขอโทษครับ
ไม่เป็นไร ลุงให้อภัยได้เสมอ Elendi เองเป็นหลานที่ดี เองอยู่ข้างเราอย่าลืมสิ เราเป็นกองพันตูดสวย ในบัตรอาร์มี่ ต่อต้านซูซี่ทุกรูปแบบ โอเค เรียนนี้ต้องไปข้างหน้าต่อ ไว้เจอกัน
<laughs> เป็นตุเป็นตะนะฮะ ไม่ชอบที่จะพูดเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเตรียมตัวให้พร้อมโอ้แม่งกล่องแม่งกลับมาทับถมกูหมายความว่าไงวะเนี่ย น่ากลัวนะ โอเคฮะโอ้น้ำมัน
Elendi
เกิดอะไรขึ้นหมูทำไมอยู่กลับมาอยู่นี่ได้
เราไม่รู้เหมือนกันเรากำลังมีความสุขกับการ ลนไฟ ใครก็ไม่รู้จับเรามาอยู่ที่นี่เหมือนเดิม กลับช่วยเราด้วยให้เรากลับไปที่ไฟนั่น ไฟแห่งความสุข อ๋อนั่นแหละ Elendi อ๋อถูกต้องแล้วอ๋อเรามีความสุขเสียเหลือเกินอ๋อขอบคุณมากอ๋อ
ไม่เป็นไรหมูไอ้กบฏไอ้กบฏ กบฏ โอเคฮะ เราจะไปเอากุญแจไปเปิดประตูนั้นนะฮะ โอเคฮะเราได้กุญแจมาแล้ว ใช้ได้นะ The lost key น่าไงล่ะแหมมืออาชีพนะฮะ โอเคฮะตัวนี้มีอะไร ทางน่ากลัวว่ะ โอเค1 2 3 ฟักตูสวย ตูสวยมาได้กับกูอย่างงี้วะเนี่ย ขนกูลุกเลย ขนไข่ลุกนะโอ้ขนหัวลุกฮะ น่าจะเป็นกลไกสักอย่างที่ทับประตูเป็นปิดแล้วมันเปิดไม่ได้ กุญแจชัวร์ฮะ โอ้ตาย ห้องนี้ห้องสีแดง ห้องนี้สีแดงนะ เจอกัน Double kill Triple kill คอน จะทุบมึง ไอ้ถังน้ำกูฆ่ามึงไม่ได้แต่กูจะฆ่าเจอกัน อ่ะเวียไม่โดนไอ้เลวโอ้เราไปปากได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย โอเคออกมาแล้ว ประหารชีวิต แจกัน ยะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคฮะหมดละ เราลองสำรวจลิ้นชักตรงนี้ดูฮะ โอ้ โอ้ โอ้โหโอ้ มี sanity ชัด fuck you ตกใจ Alright, if you read this, I think something is in our house. I mean, looking at the dinner plate. I'm so scared. I left something in this room at my help. มึงทิ้งแขนให้กูเนี่ยนะ โอ้โหโคตรโหดอะ make sense มาก มึงทิ้งหนูให้กูอีกต่างหากนาง bitch นี่สัวมึงเนาะกูว่ามึงนั่นแหละเป็นฆาตกร นางผู้หญิง bitch มาเรียกกูว่าที่ลงที่รักที่รักตีนกู โอเคเรามีคอบอะ กูว่าละ กูเดาไม่เคยผิดเลยใช่ไหมนาง bitch
Elendi สวัสดี
ลุงกลับมาอยู่นี่ได้ไง
ลุงไม่รู้ แต่ลุงมาแล้ว ใช้คอบาซะ ค่อยๆไปนะ Elendi มันไม่ค่อยชอบมาพากลเท่าไหร่ ตรงนี้มีหมอ
โอ้
Elendi สวัสดี
เอ้าตูสวยว่าไง
อ๋อเราโดนจับยัดไว้ข้างในเกราะเหล็กมันทำลายเรา
ลุง
อะไร Elendi
รักษาตูดสวยได้ไหม
น่าจะได้ ไปเอาชิ้นส่วนในห้องมา เดี๋ยวลุงจะช่วยเอง
ได้ครับลุง ผมไปเอาชิ้นส่วนมาให้ฮะ เอาแขนก่อนเนาะ
ใช่แล้ว Elendi เอามา ขอบใจมากเลยนะ Elendi กับคุณลุง ที่ช่วยเราโอ้ดูสิเราได้แขนคืนมาหนึ่งข้างแล้ว โอ้ดูสิมีมือด้วยโอ้ขอบคุณมาก Elendi ที่เอามือมาให้เรา รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้อยู่ด้วยกันที่เราอยู่ในกองพันตูสวยด้วยกัน ดูสิ สวยงามมากขอบคุณจริงๆขอบคุณมากคุณลุง ไม่เป็นไร Elendi
อะไรล่ะลุง
คิดว่า Elendi ต้องไปคนเดียวแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ลุงต้องรักษาตัวสวย ลุงเป็นห่วงเขา ไว้เจอกัน
ได้ครับลุงไว้เจอกัน ทางนี้ประตูไปได้ฮะ โอ้เต็มเลยอะไรเนี่ยโอ้ศพ ก็แค่ศพฮะอย่าไปกลัวฮะ ไปต่อฮะอย่าได้แคร์ ฮัลโหล โอ้ ซานโอบิช โอ้ศพเยอะเลยเหยียบตัวเหยียบก้นเหยียบตัวเหยียบก้น โอ้สองนี้ซักสางเสร็จหรือยัง
ยัง
ตูสวยมันไล่ผม
เรื่องของมึง กูไม่แคร์
ลุงผมลืมเอาชิ้นนี้ไปต่อให้ด้วยแล้วกัน ตูสวยจะได้สวยงาม
แต่มันแขนลุง เอามามั่วได้ยังไง
ได้นะดูสิเห็นไหมเห็นไหมขาดแต่ตัวทีเนี้ย
ขอบคุณมาก Elendi ที่ช่วยเรา เราจะไม่ลืมบุญคุณ Elendi
โอเคเราจะไปต่อนะฮะ ทางนี้ฮะตูสวนน่าจะไปแล้วนะครับ ห้องนี้เปิดได้ฮะ กูขอโทษครับ ไปทางนี้ได้ไหมเนี่ย ทางนี้น่าจะไปได้นะ กูจะประตูล็อกให้กู ยังไงมันก็จะให้กูไปได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหไปก็ได้วะ กูสาบานกูจะไม่เปิดตู้ ไม่ โอ้ โอ้ยเยี่ยวเกือบแตกเหี้ยเอ้ย อ๋อ โอ้ยเกือบตาย โอเคตรงนี้มียานะแล้วก็มี ลาดานัมข้างล่างนะ โอ้ผมขนลุกเลย เนี่ยสาเหตุเนี่ยแหละครับถ้าอยากเห็นหน้าผมตอนเวลาผมตกใจก็100 sub ฮะขอนั่นแหละฮะ <laughs> เพราะผมจะเล่นไปแล้วก็พูดแล้วก็เล่นไปแล้วก็อย่างเงี้ยแหละฮะ1 2 3แม่งแกล้งกูอีกแล้วเพราะมึงใช่ไหมบักหมวก มึงอยู่กองพันตูดสวยลูซูซี่มึงตอบกูมาเดี๋ยวนี้ ใช่หรือไม่ใช่ ไม่ตอบเลยเหรอ เชื่อเรื่องของมึงไป โอ้ เป็นไงล่ะ ประหารชีวิตมึงโอเคได้กุญแจฮะ โอ้ยรอดละ ขนลุกฮะ น่ากลัวมากนะฮะเกม เป็น custom story ที่น่ากลัวพอสมควรเลยนะฮะผมจะออกหนีจากบ้านนะครับผมกลัวมากเลย ผมกลัวผมกลัวผมกลัว กลัวตัวนี้มีน้ำอ่ะ โอเคฮะก็ มันไม่ได้สั้นอย่างที่ผมคาดไปเลยฮะ ก็ ถ้าชอบไงก็กดไลค์ละกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ที่ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าถ้าอยากติดตามต่อกับ Amnesia The Dark Descent กับ Custom Story Olaf Demise นะครับก็ Subscribe ที่ข้างบนเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ100 sub โชว์หน้าฮะเล่นเกมไปก็โชว์หน้าตัวเองโชว์เงาหน้าตัวเองทุกวิดีโอเลยนะฮะถ้าครบ100 sub เมื่อไหร่นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ